แสบแห้งมากดูดมือตุดเลย
อุ่นเล็กเลย แต่บ่อยากเห็นคน
ดูทอดมือแสบแห้ง
สบายดีทุกคนไผเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องบีในเด้อโดยสบายดี
ก็เด็ดพัก ตามไปเลย
มาเด้อทุกคนมาถามกันเนาะมาคุยกันเนาะทุกคน มาบอกกับน้องบีน้องนิดเนาะน้องนางเนาะทุกคนเนาะ ทักทายสาวๆโดยทักทายจ้าสวัสดีครับผมโดยสบายดีเด้
สวัสดีครับผมแจ็คแปคโฮ
อ <laughs> ตอนนี้เราอยู่นำกันสามคนเนาะทุกคนเนาะเฮามาเฮาห่อเมียงอยู่เนาะตอนนี้
อืมหอมีสองคนคนหนึ่งไม่หอ
<laughs> ทำไมคุณถึงทำอย่างนี้ สบายดีสิบห้าคนเนาะที่เขามาเบิ่งเนาะเขามา ชมเนาะน้องบีเนาะแล้วก็น้องนิดแล้วก็น้องนางเนาะทุกคน ตอนนี้เพิ่นกำลังห่อเมียงอยู่เนาะ
พยายามห่อนานๆก็ยังงาม
นี่เนาะน้องนางน้องนิดเนาะ
เห็ดกรูกระเดกกรูกระ
บ่าวคำแสงบ่เข้ามาติ เข้ามาเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> อ้ายแล้วก็อยู่แล้วก็คาเวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเนาะทุกคน
จะหน่อยเรามาเนาะ
นั่นอย่านี่ก็สู้ชน
จะหน่อยเรามาอยากเห็นไอ้คำแสงบอแต่ไอ้คำแสงมานี่
หาหางเนาะเนาะ เนาะสาวบีขอบใจเด้ อ ขอบใจเด้อที่ชมน้องบีเนาะ
จะหน่อยไอ้คำแสงมาเนาะ
ให้มีหยังก็ถามกันเข้ามาได้เนาะทักทายสบายดีกันเข้ามาเด้อทุกคนเด้อสบายดีเด้อสิบหกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็บ่ทันได้มีไผเลิกเวียกเลิกงานเนาะ
ทำไมสั้นจังอย่างนี้
สบายดีเด้อทุกคนมีหยังถ้าถามกันเข้ามาได้เนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็พากันห่อเมียงอยู่เนาะทุกคนเนาะน้องบีก็นั่งเบิ่งเนาะ <laughs> พ่อแม่น้องบีมานั่ง แต่เป็นตัวหลายยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มามื้อนี้มาแต่ มาแต่เว้นแท้ครับโดยมาแต่เว้นเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> เหงาๆเนาะทุกคนเนาะอยู่นำกันอยู่หอนำกันสามคนเนาะตอนนี้เราก็ห่อเมียงอยู่เนาะ เฮ็ดหยังอยู่ห่อเมียงจ้ายังห่อเมียงอยู่เนาะน้องนิดกับน้องนางเป็นคนห่อเมียงเนาะทุกคนเราก็มาไลฟ์สดให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าเราเฮ็ดหยังเนาะตอนนี้ เฮ็ดหยังอยู่ สบายดีโดยสบายดี สบายดีสาวเอโดยสบายดีเด้อดูจากกรุงเทพโดยขอบใจเด้อที่ติดตามชมน้องบีเนาะทุกคน สบายดีเด้อน้องบีโดยสบายดีเนาะทุกคน ให้มีหยังอยากถามหยังก็ถามกันเข้ามาได้เนาะทุกคนเนาะน้องบีสิตอบให้เด้อแต่ว่าถามนี่ต้องถามเกี่ยวกับเราสามคนเนาะ
ถามสี่ก็ได้เรื่องอะไรคำแสงน้องนี้สิตอบเองเออน้องพี่สิตอบเอง
สบายดีลูกสาว เอฟ ซี ไทยโดยสบายดีเด้อขอบใจเด้อที่ติดตามชมน้องบีพาเที่ยวเนาะทุกคนเนาะขอบใจหลายๆเด้อ
เมื่อใดก็อีกแล้ว
เดี๋ยวนี้พาเที่ยวบ่ได้เนาะทุกคน
ว่าพาเที่ยวอีกได้น้องบี
สบายดีสามสาวโดยสบายดีเด้อเดี๋ยวน้องบีเอาให้เบิ่งน้องนิดเนาะเพิ่นกำลังห่อเมียงอยู่เนาะนี่น้องนิดห่อ
สบายดี
ห่อเมียงอยู่เนาะทุกคน
อืมพอดีคำตัวนี้ไปจอยได้น้อยอุ้ยปิ
ใครมีหยังก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เด้
เป็นหัวได้ค่ะถูก
อ สาวดาอยู่สวรรค์เนาะทุกคนสาวดาอยู่ทวันเนาะวันนี้ทำอะไรขายโดยมื้อนี้เราเฮ็ดห่อเมี่ยงขายเนาะนี่น้องนิดห่ออยู่เนาะกับน้องนางเด้อทุกคนนี่อันนี้สาวนางเด้อบ่แม่นสาวดาเด้อสาวนาง
ไม่น้องอูบ้านอยู่อยู่ไหนช้างกูอยู่ไหน
สบายดีสาว บี เอฟ ที ไทยเด้อกดแชร์ให้แล้วเด้อสามสาวน่าฮักมากเด้อขอบใจเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเจนนุ่นโบ <laughs> น้องนิดอย่าเครียดเด้ออ้ายบ่าวอ้วน <laughs> ฮ่าๆ
เครียดแล้ว
ๆน้องนิดเครียดแล้วว่าว่าน้องอิดอ้วน
หาเนี่ย หาหาขนมมาง้อด่วน
อยู่ลาวเขาติดเชื้อจักคนน้อ
มื้อนี้เท่าไหร่วะสิบหกคน
มื้อนี้สิบหกคนเนาะทุกคนแขวงเขามีจักคน
จำปาสักสิบห้า
แล้วก็
ฮะ
สิบห้าน้ำเขา
จำปาสักสิบห้าเนาะแรงงานมาแต่ไทยเนาะทุกคนสบายดีเด้อสามคนที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาติดตามชมน้องบีเนาะนครหลวงคนหนึ่งเนาะมื้อนี้เนาะติดเชื้อโควิดเนาะทุกคนแม่นเนาะบ่คือปานใดดอกทุกคนเบิ่งพลางๆก็คือหั้นล่ะสาวนางงามแท้หือสาวนางน้ำบ่อาบก็งามอยู่หั้นล่ะ
แรงงานแรงงานมาแต่ไทย นครหลวงคนหนึ่ง
<laughs>
คนงามนำอับเลย
เฮ็ดหยังหะนี่เด้สาวนาง
เราบอกว่านี่เราขอบอกงามระวังในยังละมืออยู่ดิ
สาวหนุ่มบ่มาหาบ่บ่ได้มาจ้าอ้ายเพิ่นไปถ่ายคลิปบ่หรือแนวใดก็บ่ได้น้องบีก็บ่รู้จักคือกัน
เอากี้กี่คำแสงโทรหาโตอยู่ประมาณนะ โอบีคือว่าคำแสงโทรหาตัวคำแสงสิมา
อันจะแม่นซ่า
น่าจะมันมันเลย
เอาตัวลมกับไพ่จะตอนไหนวะจะหน่อยมาหาวะ
อิหยัง สาวบีส่องผ่านหรือยังผ่านแล้วจ้า ผ่านซื่อๆหั้นแหละทุกคน แต่เฮ็ดเป็นเงินยังบ่ได้ <laughs> เสียงหยังดังต๊อกตักตักน้องนางแล้วทุบเขียวหมูทุกคน <laughs>
น้องไผบอกข่อยขี้ลายนี่ข่อยถูกสุดแล้ว
ทุกนะ
สบายดีคำแสงบ้านนาอิหยังเกี่ยว <laughs>
ใครคำแสงเขาเบิ่งบ่
พากันเฮ็ดหยังดีพากันห่อเมี่ยงอยู่จ้า สบายดีสามสาว ซับไผ่บ่บ่แม่นเด้อนี่ห่อเมี่ยงอยู่นี่
ว้าว
<laughs> ไผหลินการพนันน้องนิด
คุณก็พูดมั่วคนอื่นเขามองผมชั่วหมดแล้ว
เฮ้ยเอาแครอทให้หน่อย
แค่หลอดเบิดเลย
พี่ทำอะไรคะ อันเฮากำลังห่อเมี่ยงอยู่เด้อ แน่คำแสงโทรหาน้องบีฮ่าฮ่าฮ่าบ่แม่นเด้อ
แม่นน้องนิดบ่เคยตัว
น้องนิดเราเว้าหยอกซื่อๆ
ไอ้คำแสงโทรมาแต่ยังตัวน้องบี
สบายดีน้องบี เอฟ ซี จากฝั่งไทยมักน้องบีเอาค่าดองจักบาทน้ออ้า
ห้าบาทพอ
<laughs> บ่เอาหลายดอก เอาหน่อยหนึ่งเนาะพอเป็นพิธีซื่อๆ
น้องบีก็บ่เอาน้องบีสิเก็บข้าวเก็บของไปเลย
เฮ็ดขายบ่เดแม่นแล้วเนาะเฮ็ดขายแหน่เฮ็ดกินนำเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามีออเดอร์
เฮ็ดขายบ่ได้ขายให้กิน
ส่งเข้ามาเนาะเราก็เฮ็ดให้เนาะ
ออเดอร์มาได้เลย
สายสาวนางแหน่ นี่สาวนาง
อืม <laughs> สมมากเลย ยังไม่ได้อาบ
สั่งได้บ่เด้สั่งได้เด้อจ้าฮ่าฮ่าฮ่าส่งแหน่โพนสิงไคฮ่าฮ่าฮ่า
นี่นี่ ยังไม่ได้อาบน้ำตาตรงตวง <laughs> ตาตรงตวง
เอฟซี ถามข่าวเด้อโดยขอบใจหลายๆเด้อที่เขามาติดตามชมพวกเราเนาะสบายดีสามสิบแปดคนที่เขามาติดตามน้องบีน้องนิดและก็น้องนางเด้อน้องบีเฮ็ดหยังช่วยหมู่บ่นั่นเห็นแต่นางกับนิดเฮ็ด
จนลืมไปเลยเพลงนี้ ตัว
ตลอดเลย
<laughs> นั่นอย่าเว้าใส่กันเด้อดอกโอ้ยน้องบีเฮ็ดแล้วเนาะน้องบีล้างถ้วยล้างบวงให้แล้วเบิดแล้วเนาะทุกคนน้องบีจึงมานั่งไลฟ์สด
บ่บ่แม่นน้องบีบ่เห็นหยังน้องบีมีบนอย่างเดียว
ตัว
น้องมีทางภาคหลังหญ้าเล็ดภาคเล็ดหน้าหญ้าให้แล้วเนาะน้องมีก็เลยมาไลฟ์สดให้ทุกคนเบิ่งเนาะสิฮ้อนำกันเบิดอันนี้มันก็บ่มีอันผ้าตาดเนาะทุกคน
ตาย
เป็นเพื่อนเลย
นี่น้องนิดว่าบ่ให้น้องบีแยกเนาะสิเฮ็ดกำลังห่อม่วนอยู่น้องนิดว่าน้องบีว่าน้องบีว่าน้องนิดจับกล้องให้น้องบีแหน่น้องบีสิลองน้องบีสิเฮ็ดน้องนิดว่าบ่น้องนิดว่า
ไม่อย่ามายุ่งกับฉัน
อย่ามายุ่งกับฉันได้บ่ <laughs> ร้อนร้อนมากฮ้อนจ้าฮ้อนจ้า เอฟ ซี จากขอนแก่นขอบใจหลายๆเด้อที่เขามาติดตามน้องบีเนาะติดตามชมเนาะทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบีเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ่งคอมเมนต์น้องเออเบิ่งคอมเมนต์เบิ่งคลิปน้องบียาวๆแน่เนาะแต่ละคลิปก็ส่งมาไทยได้บ่ค่ะฮ่าๆๆพอดีอันฮอดไทยแม่นตกหนาวเลย
ส่งไปส่งได้
ได้แต่กล่อง
บ่ฮู้สิกินได้หรือบ่
อากอยกับน้องดาเลิกกันบ่ซังกันติ
เบื่อคำถามนี้ที่สุด
น้องบีเบื่อคำถามนี้มากเลย น้องบีบอกว่าให้ถามแต่เรื่องน้องบีน้องนิดน้องนางเนาะเพราะว่าพวกเราอยู่นำกันสามคนเราจะบ่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของไผเด้อทุกคนเด้อให้เข้าใจกันเนาะและก็คอมเมนต์ที่ถามกันเข้ามาหั้นนะทุกคน แบบหนึ่งมามันบ่เกี่ยวกันกับน้องบีหั้นนะน้องบีก็บ่จักสิตอบเด้อคือมาเว้าใส่น้องบีว่าเออช่องผ่านแล้วหยิ่งน้ออันบ่ตอบคอมเมนต์อิหยังบางเทื่อน้องบีคาเวียกขายเครื่องขายของเนาะทุกคนน้องบีก็จะบ่ได้ตอบน้องบีก็อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็กดหัวใจให้เด้อและมีหยังทุกคนอยากถามหยังน้องบีก็ถามได้เด้อในไลฟ์สดนี้เนาะคันน้องบีว่างน้องบีก็มาไลฟ์สดให้ทุกคนเบิ่งเนาะแล้วก็ให้ทุกคนถามเนาะ
พักนะมันเป็นอย่างนี้
ถ่ายเห็นหน้าแน่นี่นะน้องบี <laughs> น้องบีขี้ร้ายบีเจ้าคือยิ้มงามแท้เดฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ยิ้มงามบ่ขอบใจเด้อน้องนิดว่ายิ้มเป็นตาเตะ